สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะคะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ในยามค่ำคืนมาดึกๆดื่นๆอีกเหมือนเดิมคือเก่าเนาะ ผู้ใดยังบ่หลับบ่นอนกะเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางของวันจันทร์ ในคลิปนี้เนาะค่ะก็จะมีของอเสรีเนาะค่ะ ของอเสรีอเสรีก็เข้าไปที่ตัวเด่นนะของอเสรีเข้าตัวเด่น ให้57ออก67 76เนาะ แล้วก็จะมีของเซียนชนะ ใครที่รอคอยตัววิ่งรูดเด่นเดินดีของเพิ่นเนาะ รอบนี้มาสองตัวเลยค่ะ ของเซียนชนะ แล้วก็ของอปอยเปตเนาะค่ะ ของอปอยเปตอปอยเปตก็เข้าตัวเด่นในคลิปนี้สายวิ่งสายรูดสายเด่นเนาะแล้วก็ของลุงทรงของลุงทรง50ไหลาวออกไทย เนาะของลุงทรง งวดนี้ของลุงทรงหลุดไปแล้วก็ FC ที่ขอของเซียนโยเนาะเข้ามากราบขอบพระคุณหลายๆที่ ติดตามผ่านทางช่องของล็อกกิกแล้วก็ ขอแนวทางมา อันถ้าขอมาเรา มีในทางช่องมาดามได้แน่แท้แน่นอนเนาะคะ <laughs> สำหรับแนวทางเนาะของเซียนโย แอดกับพ่อได้ยินข่าวอยู่เนาะของเพิ่นกับข่าวดีแตก ถือว่าเดินดี อ่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่แอดได้ขอไปกับทางช่องมาดาม แล้วก็ให้แนวทางมา อนุญาตให้มาลงทางช่องของเรากิกกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเซียนโย แล้วก็ของทุกๆเซียนกราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังให้แนวทางมาต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดแล้วก็ FC แฟนคลับเนาะค่ะทุกทุกท่านทุกๆคนทุกๆ FC บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆที่สนับสนุนโดยการเบิ่งแนวทางผ่านทางช่องของเรากิก แล้วก็ทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะรัฐบาลไทยฝากไว้อีกหนึ่งแนวทาง อีกหนึ่งช่องทางเลยเด้อเว้าอีกจากเทื่อนึง <laughs> เพื่อ FC ลืม เพราะว่ารัฐบาลไทยจะลงทางช่องนั้นเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทางช่องของเรากิกนี่ก็จะลงแต่ลาวพัฒนา เพื่อจะได้แยก เบิ่งง่ายๆบ่สับสน บ่แม่นแค่ FC แอดนี่ล่ะสับสน <laughs> บางที่ลงไปแล้วลืมทั้งๆที่บ่หลายคลิปดอกแต่ว่ามันเลื่อนหาเนาะค่ะ เพราะว่ารัฐบาลไทยซัวสิ ถึงมือมันก็ตั้ง15วันเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเกินโดน FC รอนานปัจจิว่าเว้าดูเว้าหลายโดนๆได้เปิดหน้าก็ขอเว้าให้ FC ได้ เบิ่งหน้าอ้วนๆไปนำ <laughs> ไปเบิ่งแนวทางต่องวดกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนโยนะคะ ที่ FC แฟนคลับได้ขอมานะว่าขอมาลงให้แน่แอดก็จัดให้เราเด้อสำหรับแนวทางถ้ามาจากช่องมาดามเนาะก็จะของ่ายมาง่ายแล้วก็ได้แนวทางมาง่ายพร้อมเนาะกราบขอบพระคุณเซียนโยหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางให้ FC ได้ติดตามกันเนาะผ่านทางช่องของเรากิ๊กพารวย แล้วก็กราบขอบพระคุณมาดามหลายๆเด้อที่เป็นสื่อกลางเนาะครั้งแรกงวดแรกในช่องของเรากิ๊กเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนา สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนโยให้มา เด่นที่2ค่ะรองที่7 2ตัวมี26 28 27 29เน้นที่27กับ29ค่ะ เลขติดเบิ้ลก็มี22เนาะเลข3ตัวให้มามี927 229 2หางเนาะค่ะสำหรับเลข3ตัว เน้นเนาะค่ะเน้นทั้ง2หางเนาะสำหรับเลข3ตัวของเซียนโยเด่นที่2ค่ะ แล้วก็2ตัวเน้นที่27แล้วก็29เนาะเลขเพิ่นก็ให้มา4หางเนาะรวมเลขเบิ้ลเป็น5กับแนวทางของเซียนโยบ่หลายหางเนาะค่ะแต่พอ FC เพิ่นมักเนาะแนวทางเลขน้อยตัวไม่เยอะไม่มากไม่หลายหาง FC จับตามองแน่นอนกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะแนวทางของเซียนโยขอให้ FC มันมาในเฮงเมืองปังในครั้งแรกทางช่องของล็อกกิ๊กเนาะให้ดังๆปังๆต่องวดให้ FC ได้โชคได้ลาภนำกับแนวทางของเซียนโยค่ะ ไปต่อนะคะของเซียนชนะสำหรับ FC ที่รอคอยตัวเลขแนวทางสายเด่นนะคะเซียนชนะ รัฐบาลไทยเพิ่นกับปังสุดๆเนาะไปติดตามได้ทางช่องของเซียนหนุ่มนะคะ ลงให้แล้วต่องวดหวยออกปุ๊บลงให้ปั๊บเลยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้มาทันทีทันใดบ่มีกักบ่มีหยังเพิ่นก็ให้ต่องวดทันทีไปติดตามให้ในเด้อค่ะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะของเซียนชนะกับลาวพัฒนาวิ่งรูดคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เข้าตัวเด่นเนาะค่ะเด่นที่1กับ6มาทั้ง2ตัวเนาะมาทั้งบนทั้งล่างหลักร้อย หลักร้อยเพิ่นก็มาหลักหน่วยล่างก็มาเนาะสำหรับเด่น6แล้วก็เด่นที่1มาทั้ง2ตัวมาเบิ่งต่องวดค่ะ งวดนี้ที่ให้มา งวดนี้ก็บ่หลายหางคือเก่าเน้นๆหน่อยๆลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนชนะเนาะค่ะเด่นที่1 2แล้วก็6ค่ะ2ตัวให้มามี61 21เน้นๆเนาะแค่2หางอย่าลืมไปกลับเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลข2ตัว61แล้วก็21เลข3ตัวให้มาหางเดียวค่ะงวดนี้ให้261นะแคปหน้าจอแล้วไปต่อกับเซียนชนะใครชอบสายวิ่งสายรูดเลขเด่น ขึ้นถือว่าเดินดีเนาะเดินดีมากๆอยู่1ใน3ตรงมาให้เห็นบะเพอๆมาทั้ง3ตัวและกับเพอๆมา2ใน3เนาะมาต่อของอปอยเปตค่ะ ของอปอยเปตเข้าตัวเด่นเนาะเข้าตัวเด่นสำหรับเด่น7คืนวันศุกร์ เลขจับคู่อาจจะไม่เข้าเนาะให้ที่75ออก76เด่น7สายวิ่งรูดมาแน่นอน แนวทางของอปอยเปตไปต่อตามไหม เสียดไป1แต้ม งวดนี้ เด่น7รองที่9เหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้มาเด่น7นะคะ เด่นที่7รอง9 2ตัวให้มา71 73 79 91 93และก็99เน้นที่71กับ73ค่ะสำหรับเลข2ตัว2หางกับตัวเน้นเนาะค่ะเลข3ตัวให้มามี5 7 3 1 7 3เน้นทั้ง2หางเนาะค่ะสำหรับเลข3ตัวของอปอยเปต เด่นที่7 2ตัวเน้นที่71กับ73 3ตัวเน้นที่5 7 3กับ1 7 3ค่ะ ต่อของอเสรีเนาะค่ะอเสรีกับเขาตัวเด่นเนาะเด่นเข้าที่1เด่นเข้าที่6เนาะเลข6ให้57 57ออก76ไปบ่ฮอดเนาะ สำหรับ6 5 6 7 6 7แนวทางของอเสรี งวดนี้ไปตามต่อค่ะ งวดนี้ให้มาเด่นที่3กับ7นะคะสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นบนล่างเด่นที่3กับ7 2ตัวให้มามี32 34 35 38 72 74 75แล้วก็78ค่ะ งวดนี้มีเลขเบิ้ลให้นะคะเบิ้ลที่33กับ77สำหรับของอเสรีกับตัวเลขแนวทางต่องวด ตัวเด่นมา2นะคะงวดนี้มี2หาง2ตัวให้3กับ7แคปหน้าจอนะคะใครเป็นแฟนคลับตัวเด่นตัวรูดตัววิ่งของอเสรี มาต่อของลุงทรงค่ะ ของลุงทรง05เนาะ05ให้ลาวออกไทย ของลุงทรง มักมาตีหลังกับหลังเนาะ บางเซียนให้ไทยออกลาว อัปเดตกัน05หลายคนอยู่เนาะที่ให้มา ไปออกไทยหมด ต่องวดนะคะของลุงส่งไปต่อไปต่องวดนี้หลุดไปไม่เป็นไรตามใหม่ ของลุงส่งเนาะค่ะลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่ 6 กับ 9 เด่นที่ 9 กับ 6 วันนี้มีเลขติดให้นะคะ เลขติดมี 0 1 8เพิ่นก็จับคู่ให้เหมือนเดิมคือเก่าเนาะ สองตัวให้มา 09 91 98 06 61 68 ค่ะ เน้นที่ 09 06 98 แล้วก็ 68 ค่ะสำหรับตัวเน้นเพิ่นเลข 3 ตัวก็ให้มามี 809 698 806เน้นทั้ง 3 หางเนาะสำหรับแนวทางของลุงส่งกับตัวเลขแนวทาง เด่นที่ 6 กับ 9 เด่นที่ 6 กับ 9 สองตัวเน้นที่ 09 06 98 แล้วก็ 68 ค่ะ ของลุงส่ง ของอเสรี หน้าจอ ของอปอยเปต แล้วก็เซียนชนะ แล้วก็เซียนโยค่ะ งวดแรกของเซียนโย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปกับแนวทางลาวพัฒนาเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้น คนใหม่กะเผื่อยังบ่มั่นใจหรือยังไม่มีแนวทางอะไรก็ค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะค่ะว่าเซียนใดเข้าดี มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ